เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาดูมะละกอในสวนนะคะ ดกมาก มันเยอะมาก มันหลายต้น ดูดิ เยอะมาก มีแต่ต้นมะละกอ เต็มไปหมดเลย ดู ดูต้นนี้ต้นนี้ โอ้โห นี่ดกมาก พอได้เก็บกินนะคะ ต้นมะละกอเยอะมาก นี่ ส้มโอนะคะ ต้นส้มโอกำลังแตกยอดเต็มเลย อันนั้นเป็น ป่าบวบของแม่นะคะ มันแก่แล้วกำลังจะรื้อออกแล้ว แล้วก็จะปลูก จะขยายขามาเพิ่มค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ลูกน้ำเต้าค่ะ อันเนี้ยยังไม่ได้มาดูเลยมีลูกไหม อุ้ยมีจริงๆด้วย โอ้โหมันใหญ่มาก ไม่มีคนเห็นมัน ดูดิ ไม่มีคนเห็นมันเลยอะ ลูกแก่มาก แก่หรือยังเนี่ย แก่หรือยัง ดูดิ ใหญ่มาก แต่ตอนเรากลับเราค่อยมาเอา โอ้ยเนี่ยเจออีกแล้ว สองลูก เนี่ยสองลูก นี่ลูกที่สาม นี่ ใหญ่ๆเลย สามลูกแล้ว โอ้ลูกนี้ลูกเล็ก ลูกที่สี่ลูกเล็ก อันนี้กำลังกำลังเป็นลูกนะคะ นี่เล็กๆอยู่ มีอีกไหม มีสามลูก เจอสามลูก โอ้นี่ไงลูกหนึ่ง สี่ลูกขนาดว่า อันเนี้ยโอ้ยนี่ไงลูกหนึ่ง เนี่ยห้าลูกแล้วนะเลยนะคะ ได้ห้าลูกเลยเนี่ย ขนาดว่ามันป่าเล็กๆเองนะคะ โอ้โหเนี่ยลูกหนึ่ง นี่เห็นไหมคะ นี่นี่ นี่โอ้ดกมาก นี่ โอ้ยนี่ไงลูกหนึ่ง ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มาก โอ้ยแต่มันน่าจะแก่แล้วนะคะนี่ โอ้ยไม่มีคนเห็นมัน นี่ มันแก่แล้วลูกนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาเอานะคะ เฮ้ยเก็บไว้เลยดีกว่า เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืมว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง เก็บเลย นี่ค่ะ เอาไว้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้อยู่ตรงไหน ลืม นี่ สองลูก ไม่ได้เอากรรไกรมาด้วยนะคะ เพราะเราไม่ได้ตั้งใจมาเก็บ เอาไปฝากไว้ก่อน อีกสองลูก นี่ ดูนี่ก่อน สามลูก สี่ลูก ตรงไหนอีกเมื่อกี้ เดี๋ยวไปเก็บก่อนนะคะ ไม่ได้เอาอะไรมาใส่เลย โอ้ใหญ่มากดูสิ สี่ลูกแล้ว นี่ อีกสามลูกอยู่ตรงนี้อย่างนี้ นี่ค่ะเพื่อน โอ้ ตกเกิน แม่ปลูกไว้นะคะ นี่ลูกนึงอยู่นี่ นี่ โอ้ ได้มาอีกสาม ค่ะ เยอะมาก จะพาไปดู บวบ ที่แม่ปลูกไว้จะรื้อแล้วล่ะค่ะแต่ว่า ไปดูว่ามันยังมีไหม มันแก่แล้วมันก็เลย พัง เพราะเราทำ ค้างบวบเป็นไม้ไผ่มันก็เลยพังง่ายนะคะ มันก็โอ้ยมีลูกด้วย นี่ไง เจอลูกบวบด้วย นี่ นี่ทุกคน นี่เก็บเลย มีไหมวันนี้ อันนี้มันไม่ มันไม่มันไม่โตเลื่อนยังไม่สมบูรณ์ นี่นะคะไปดูข้างในก่อน มีไหม โอ้ย มีลูกใหญ่คนไม่เห็นมันอ่ะทุกคนดูสิมันแก่แล้วอ่ะ เนี่ย ไม่มีใครเห็นมันมันแก่แล้ว เนี่ย อันนี้ได้ไหม นี่พอกินได้ไหม พอได้อยู่ มันแก่แล้วนะเพื่อนๆ ไม่มีใครมาดูเพราะว่าจะรื้อแล้วก็เลยไม่ได้มาดูเลยอ่ะ โอ้ยเสียดายแก่แล้ว เราไปดูฝั่งโน้นกัน อุ้ย เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม มันแก่แล้วอ่ะ ลองดูก่อน มันกินได้ไหมเดี๋ยวนะ ลองอันนี้ไว้ก่อน เนี่ยมันแก่หรือยัง แก่แล้วมั้งเนี่ย แก่แล้วมั้งเนี่ยเอาเด็ดไปก่อน เด็ดไปก่อน เผื่อมันกินได้โอ้เจออีกแล้วลูกนึง โอ้ มันพอมีให้เก็บอยู่นะคะ เดี๋ยวนะ ขอบังกล้องก่อน เนี่ย เนี่ยมันพอมีอยู่นะ มีให้เก็บอยู่นะนี่ เนี่ยเจออีกแล้ว อืม นู่นอีกลูกนึงเห็นไหมคะ นู่นนู่น นู่นอีกลูกนึงนู่น มันแก่แล้วอ่ะ มันแก่แล้วทุกคนดูดิ เสียดายมากเลยเนี่ยไม่ได้มาดูมันเลยอ่ะฝนตกทุกวันเลยค่ะ นี่นะเนี่ย อืม อันนี้ได้ใช้ได้ นะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆนี่ พอได้เก็บกินไม่ต้องซื้อนะคะ นี่สองลูกเลยเห็นไหมนี่มีอีกลูกนึง เห็นไหมคะ เนี่ย เดี๋ยวนะคะ ขอเก็บก่อน โอ้แก่แล้วอ่ะ เสียดายจังเลย ไม่ได้มาดูหลายวันเลยค่ะ แต่ก็ได้ แต่วันนี้เราก็มีอาหารแล้วนะ ได้บวบแล้ว ไม่ต้องซื้อนะคะปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ เดี๋ยวเราไป รวมกับเพื่อนๆก่อนนะคะ โอ้ได้เยอะเลย เกือบไม่มาดูเนี่ย ดูสิคะนี่ อืมได้เยอะเลย เดี๋ยวเอาไปรวมกับ อ่ะบวบ อันนี้ก็เป็น บวบที่เขาเอามาใส่แกงหน่อไม้นะคะ เขาเรียกบวบเหมือนกันเนาะ แต่อีกอันนึง เดี๋ยว อีกอันนึงเมื่อที่เก็บเมื่อกี้ค่ะอันนั้นเขาเรียกอะไรอ่ะที่บ้านเรียกไอ้ ลูกเรียกว่าหมกน้ำอะค่ะ ภาษาไทยเขาเรียกบวบเหมือนกันไหม บวบ บวบอะไรบวบ น้ำเต้าเหรอคะ เรียกลูกน้ำเต้าหรือเปล่า เขาเรียกน้ำเต้าหรือเปล่า เยอะเลย นี่ค่ะ อืม